อันนี้ก็จัดงานทัวร์ครับงานร้อยยี่สิบคน ไก่ทอด ทอดมัน ไก่ผัดพริกแกง แกงส้ม ผัดวุ้นเส้นครับ
ไอ้ไม่เปิดฝาข้าวล่ะ ไม่จะเห็นข้าวเลย
นะ ไม่ต้องมองข้าว
มาแล้วมาแล้ว
อ้วน
มาแล้ว
มาพอดีเลย ทัวร์มาพอดีเลยครับ จอดอยู่นู่น
ไปวันนี้นะร้าน สวัสดีค่ะเชิญด้านในค่ะ
ทัวร์มาแล้วครับร้อยยี่สิบคน ดูคนครับ เต็มไปถึงนู่น ไหน พุทธจ้าก่อนเร็ว ทำมือดีๆเลยลูก เอาหลบหลบพี่หน่อย นี่คือสภาพหลังจากทานเสร็จแล้วนะครับ ทัวร์จอดอยู่สามคันข้างบนลงไม่ได้ นี่ใครเอ่ย ยิ้มสิ ไปรับแขกยัง อ่าไปลาแขกยัง ฮะ แมวปีนทำไมอ่ะเดี๋ยวหล่น หืม
อ้าวเรื่องคุยกับแม่ใหญ่ลง
อันนี้น้องลูซี่ <laughs> น้องนัทน้องนัท
โอ้ย เราก็เป็นลูกค้าเนี่ย <laughs> ถ่ายรูปไปขึ้นรถกลับบ้าน